I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่ายพีจีเหมือนเดิมครับผมวันนี้มาลุยภูติจิ๋วกันสักหน่อยครับผมเออก็ไม่เป็นไรมากคุณผู้ชมกันเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่นะไม่ทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อจัดไปฮะวันนี้มาลุยกันเหมือนเดิมครับผม มาวันนี้ก็มีมาลุยที่ สองเค คุณผู้ชมจะเป็นยังไงครับผมเออจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ มาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับผมก่อนเดี๋ยวก็ตั้งสติแป๊บคุณผู้ชม ไปครับผม เดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่า ลุยฮะ เออ จะเป็นยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม จะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมหรือเปล่า
Okay.
<laughs> มีลากเสียงด้วยเป็นไงหวานเจี๊ยบ <laughs> วาซานไปฮะ โอ้โห อย่างเงียบสิจ๊ะ ใจคอไม่ดีเลย สวยผมไหลไปหน่อย มาดิ โอ้โหเหยือกเบียร์อะไรวะเนี่ย <laughs> เหยือกน้ำดิจะบ้าลังอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม มันมีฟองอ่ะ <laughs> หัวซาน ติดเบอร์เบอร์นิดนึงครับผมเออช่วงนี้เป็นวัยรุ่นนอนน้อยครับผม ไปฮะลุยครับผม ก็ทำไงได้ครับผมก็ต้องทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับผมเออ เลือกไม่ได้ฮะ จัดปุย เอ้ย อย่างเงียบสิ วันนี้ที่เราต้องการคือ scatter เหมือนเดิมนะครับผมเออไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นครับผม จะมาหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ไม่มาก็ร่วงแค่นั้นเอง <laughs> ไปฮะ ยาวไปครับผมสำหรับใครที่อยากดูเกมไหนพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะคุณผู้ชมถ้าเห็นคอมเมนต์ใครนะแต่ถ้าไม่เห็นใครก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไปฮะ สวยๆเออ แจ๋วว่าเหล็กดูดดิ สวยผมยังได้ลุ้นนะคุณผู้ชมเหล็กดูดมาแถวแรกเฟี้ยวๆโอ้โห ก็บอกให้มาเฟี้ยวๆไงแล้ว เอ้ยก็เป็นอย่างนี้ ดูทรงแล้วน่าจะ ไม่ดีละแบบนี้นะดูทรงน่าจะไม่ดีละคุณผู้ชม เหล็กดูดมาหน่อยแถวแรกเอ้ยชึบสวยฮะมาเหล็กดูดต้องมาแล้วป้าต้องมาแล้วป้ามาให้ไหลหน่อยดิโอ้เจได้อยู่ครับผมมา จังหวะนี้แหละมา สวยฮะโอ้โหสิบมาครับผมแล้วเปลี่ยนเป็นวายจังหวะนี้เหล็กดูดมาเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยผมโอ้โหมาดิคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผมโอ้โหรอคอยมานานเลยตัวนี้ รอคอยมานานเลยฮะ ก็มาจนได้ว่ะครับผมหวั่นเจี๊ยบกันเลยทีเดียว พูดแบบนี้ไม่ต้องง้อ scatter เลยดิคุณผู้ชม เรียบร้อยครับผม โอ้โหอะไรมันจะหวานเจี๊ยบขนาดนี้วะเนี่ย scatter ไม่ต้องมาเลยครับผมแบบนี้ ไหลนอกสุดจริงสุดจริงโอ้โหผมไม่เคยได้เลยนะตัวเนี้ยเหล็กดูดเนี่ย โอ้ยแล้วมาเซอร์ไพรส์อย่างเฟี้ยวครับผม เฟี้ยวจัดบอกเลย เอาไงดีคุณผู้ชมใจผมไม่อยากไปต่อแล้ว เอาเป็นว่าแยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนดีกว่าคุณผู้ชม ผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วเจ็บคอเลยเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยยังไม่ได้นอนเลย กว่าจะทำคลิปกว่าจะทำอะไรให้โอ้โห ไปคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไม่ไปต่อครับผมแยกย้ายกันไปพักผ่อนเนาะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครับผมใครอยากดูเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าเกมน่าจะเป็นเกมอะไรต่อไปนะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คุณผู้ชมบ๊ายบาย